온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ ก็ไหนๆนะคะเซฟแต่งเป็นน้องซากุระแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าบางมุมอาจจะแบบไม่เหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็เลยนะคะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัปเดต patch ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งจะอัปเดตเนี่ยวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ที่จะถึงนี้เลยนะคะ ซึ่งมันใกล้มากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปดูเกี่ยวกับการอัปเดตกันนะคะ ขออนุญาต แนะนำนะคะ เกี่ยวกับสปอนเซอร์ของเซฟเองนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ ก็มีแพ็กการเติมเกมมากมายนะคะ ของ CookieRunKingdom เนาะ ก็สามารถนะคะเข้ามาเติมได้ราคาถูก เติมไวนะคะ ตอบแชทไวมากๆเลย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นแล้วก็แพ็คอื่นๆอีกด้วยนะคะ หรือจะเหมาเป็นรายเดือนก็มีเช่นกันค่ะทุกคน ก็ยังไงที่จะถึงนี้นะคะ ก็สามารถเตรียมตุนเพชรนะคะ รอที่จะสุ่มกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวกลับมาในเรื่องของการอัปเดต patch ในครั้งนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าได้ปล่อย patch note ออกมานะคะ ในใน Naver นะคะ เซฟไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่รู้ว่าเป็นบล็อกของเกาหลีเนาะ ก็ในส่วนของน้องคุกกี้นะคะซากุระของเรานะคะ ที่จะเข้ามาเนี่ย มีบทบาทนะคะ ใน patch อัปเดตนะคะ ที่จะถึง เดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อนเลยนะ เพราะว่าทางในบล็อกเกาหลีนะคะ ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับ skill ว่าจะ damage แรงประมาณขนาดไหนเนาะ แต่มาอ่าน skill คร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่ทาง dev เนี่ย ถ้าเขาปล่อย teaser ออกมาเนี่ย สามารถมาวิเคราะห์กันได้อีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่อากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลินะคะ คุกกี้ epic ซากุระนะคะ เป็น epic นะคะทุกคน เอาละค่ะ ซากุระของเรานะคะอ่าถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับตัวของน้องเชอรี่ด้วยใช่ไหมล่ะคะ อ่านะคะ ก็ทำมาจากกลีบซากุระนะคะ อ๋อ คุกกี้รสซากุระนะคะ ต้องชื่อเต็มด้วยนะทุกคน ที่กระจัดกระจายเป็นบางครั้งแรกจะปรากฏมันดูแปลกไปหน่อย แต่ก็น่ารักดีเวลาเดินเข้ามาแนะนำแซนด์วิชกับชาสักถ้วยนะคะ อันนี้เป็นคำอธิบายของน้องเนาะ นอกจากคุกกี้ซากุระแล้วนะคะ quest เรื่องราวของคุกกี้ซากุระปิกนิกที่วิเศษที่สุดในวันฤดูใบไม้ผลิยังถูกเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ค่ะ ก็ในบล็อกนะคะ ไม่ได้กล่าวเกี่ยวกับ skill ของน้องเท่าไหร่นะคะ แต่แค่แจ้งเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าน้องเนี่ยมี story หรืออะไรเนี่ยยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่ม epic เข้ามาค่ะ ต่อมานะคะจะมีการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะคะ Dark Coco นั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นใหม่นะคะ หรือมือใหม่ที่เข้ามาในสู่ของ Holy Berry หรือ เพียววิลาแล้วรู้สึกว่า Arena มันดุเดือดเหลือเกินนะคะ สามารถเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ที่ Dark Coco ได้เลยค่ะทุกคนนะคะ เออ เป็นสามเซิร์ฟแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเนื้อหาหรือต่างๆ สภาพแวดล้อมนะคะ เขาอาจจะ buff เพิ่มขึ้นอีกนะ เช่นแจกเพชรหรือกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ การเพิ่ม skin ใหม่นะคะ อุ้ยแล้วมันเพิ่มแบบเดี๋ยวเซฟเปิดให้ดูว่าเพิ่ม skin ตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะก็ skin ใหม่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม new skin นะคะ ก็จะมี skin ของน้องซากุระปะนะคะซากุระพาเฟ่นะคะ อุ้ยน้องแกะมาแล้ว ดอกปุยฝ้ายทุกคนดูดิโหตามูตามิมากเลย แล้วก็มี skin ของน้องแครอทนะคะ คุณอะโวคาโดนะ devil นะแม้กระทั่งเห็ดนะคะ ก็มี skin เข้ามาเซว่าอาจจะมีหลากหลายแล้วก็มากกว่านี้ทุกคนก็รอดูรอติดตามกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเรื่อง skin ใหม่นะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมานะคะ มีการเพิ่มความสัมพันธ์ของคุกกี้ skin ใหม่นะคะอ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับ skin เนาะค่าความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นะทุกคนเหมือน skin ของ เอ แค ก็จะเข้ามาด้วยนะคะคุกกี้ซีโร่ไนท์ ซีโร่ไนท์ใช่ ซีโร่ไนท์นี่ตัวอะไรอะเซฟยังไม่คุ้นชื่อนะคะทุกคนเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าอันนี้ถ้าใครรู้นะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะคุกกี้รสเชอร์รี่นะคะคุกกี้เชอร์รี่คุกกี้พาเฟ่ลาสแล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ skin เนาะนะคะ ฟังก์ชันการจัดเก็บของการตกแต่งอาอาณาจักรนะคะ ก็คือบันทึกอ๋อที่เกี่ยวกับอันนี้นะคะทุกคนเกี่ยวกับการบันทึกนะคะที่เป็น feature เข้ามาใหม่นะคะ เป็นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเซฟเปิดให้ทุกคนดูดีกว่า คือมันเป็นอะไรที่ดีมากทุกคนคือแบบปังเวอร์นะคะ คือสามารถบันทึกนะคะ นี่บันทึกได้นะทุกคนนะคะนี่ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ บันทึกทุกอย่างนะคะ ยกเว้นวัสดุธรรมชาติที่ยังไม่ได้ลบออกหรือมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้เรียกคืนนะคะ พื้นที่การจัดเก็บของตกแต่งสองแห่งจะถูกเตรียมโดยค่าเริ่มต้นและคุณสามารถมีได้ถึงห้าที่นะคะสำหรับการจัดเก็บนะคะในส่วนของอาอาณาจักรนะคะ ที่ใครแบบแต่งไว้บันทึกไว้นะคะ แล้วก็ลบแล้วก็มันอ่าแล้วก็แต่งเมืองใหม่อะไรอย่างเงี้ยสายแต่งเมืองถือว่าอเนกประสงค์มากเพราะเซฟเนี่ยก็อยากแต่งเมืองแต่เซฟอยากให้มันแบบลบให้เป็นหน้าเริ่มต้นเลยอะทุกคนนะคะ ซึ่งถ้าเรามานั่งเก็บเนี่ยเราต้องมานั่งเก็บทีละชิ้นนะคะ อาจจะค่อนข้างเสียเวลานิดนึงนะคะ การปรับปรุงฟังก์ชันการเก็บอาคารนะคะหุยปรับปรุงเพื่อให้สามารถเก็บบ้านของชูก้าโนมนะคะ ไว้ในกล่องเก็บ โอ้เก็บของได้นะคะ โอเค ดีมาก ปรับปรุงให้สามารถวางสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในระหว่างการผลิตอยู่ระหว่างการก่อสร้าง หรือเพิ่มลงในสินค้าคลังได้นะคะ โอ้ยค่อนข้างดีเลยทุกคนนะคะ คือการจัดเก็บหรือการผลิตหรือการ buff อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเอ่ออเนกประสงค์มากขึ้นนะคะ สายแต่งเมืองนี่ถือว่ากรีดกราดกันแน่นอน ปรับปรุงความสะดวกในการสร้างตู้ล็อกเกอร์นะคะ เพิ่มปุ่มขยายตู้เก็บอาคาร เพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างและการตกแต่งที่เก็บไว้ได้อย่างสะดวกนะคะ เพิ่มตัวกรองดูทีมนะคะ เพื่อคุณจะตกแต่งและสอดคล้องกับทีมที่เลือกได้นะคะ สามารถตั้งค่ารายการโปรดนะสำหรับสิ่งปลูกสร้างได้เช่นกันต่อไปนี้เราอาจจะได้เอ่อเลื่อนหานะคะจากโหมดรายการโปรดเนาะจะได้ไม่ต้องเลื่อนเพื่อนทีละอันแล้วนะคะสำหรับอันไหนชิ้นไหนนะคะที่เราต้องใช้การสร้างบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอุ้ยดีอะ ต่อมานะคะเข้าสู่เรื่องการใช้เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ ก็จะหลังการอัปเดตวันที่ สิบแปด เมษายนในวันจันทร์นี้นะคะ คุณสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์นะโกโก้นะคะ เพื่อเล่นเมื่อสร้างบัญชี DevPay ใหม่นะคะอ่าก็อ่าหนึ่ง ไอ ดี ของ DevPay นะคะ ก็สามารถใช้ได้แค่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะคะ ทุกคนไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลเกมนะคะ ไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นได้นะคะเออก็ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาจากเว็บบล็อกเกาหลีด้วย ถึงแม้ว่า skill นะคะ หรือตัวละครของน้องซากุระเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ว่า skill น้องประมาณไหนสายโจมตี ระยะไกลระยะใกล้หรือ buff นะคะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้เนาะก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ ก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ให้มันดีที่สุด อ่าแล้วจะบอกทุกคนนะคะว่าเกมใหม่ที่กำลังมานะของเกี่ยวกับ Dev Sister นะคะ ก็รอติดตามชมได้เลยนะคะ เซฟไม่พลาดแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> ปรับนะคะน้องซากุระหน่อยนี่นะคะ ก็จะพยายามทำให้เหมือนที่สุดน่ารักไหมทุกคน <laughs> ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ได้นะคะใน part ถัดไปเนาะว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นการรีวิวตัวละครน้องด้วยเนาะเซฟก็ดองเพชรเตรียมไว้แล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมดองเพชรเตรียมไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะใน part ถัดไปนะคะ ขอบคุณที่การรับชมเลยค่ะ บ๊ายบาย